ยาชุดมรณะ ยาชุดคร่าชีวิตแม่ กินแก้ปวด 2 ปีติด เกิดไตวาย ลูกบริจาคม่านตาช่วย 2 ชีวิต ยาชุดมรณะคร่าชีวิตสาวใหญ่ กินแก้ปวด 2 ปีติด ไตวายเสียชีวิต ลูกบริจาคม่านตาช่วย 2 ชีวิต ย้ำเจตนารมณ์ของแม่สั่งไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากศูนย์รับบริจาคอวัยวะโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ มีผู้บริจาคอวัยวะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ หลังการเสียชีวิตของนางสังวานบุญใหญ่อายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 58/1 หมู่ 1 ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้สาเหตุการเสียชีวิตของนางสังวาน แพทย์พบว่ามีสาเหตุหลักจากการรับประทานยาชุด โดยกินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ประมาณ 2 ปี เพื่อรักษาอาการปวดที่ข้อเข่า ส่งผลให้เกิดอาการไตวาย และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา แพทย์ได้วินิจฉัยว่ามีอาการไตวายและได้เสียชีวิตลงในวันที่ 24 กรกฎาคมเวลา 17 นาฬิกา ศูนย์รับบริจาคอวัยวะโรงพยาบาลเพชรบูรณ์จึงยื่นขอความประสงค์ในการขอรับบริจาคจากทางญาติ และญาติผู้ป่วยได้ตัดสินใจบริจาคอวัยวะม่านตาสองข้าง ของนางสังวานบุญใหญ่ให้กับทางโรงพยาบาล ซึ่งจะช่วยได้2ชีวิต เพื่อหวังให้บุญกุศลส่งให้ผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยญาติของผู้ป่วยตัดสินใจบริจาคอวัยวะทุกอย่างที่ทางศูนย์สามารถนำไปใช้ได้ แต่สถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น คณะแพทย์จากสภากาชาดไทยจึงไม่สามารถเดินทางมารับอวัยวะที่บริจาคได้ ส่วนอวัยวะที่สามารถบริจาคได้มีเพียงม่านตาทั้งสองข้างเท่านั้น หลังจากนี้ทางญาติจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลดงมูลเหล็กเป็นเวลา 3 วัน และจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ นายภัทรพล รังวรรณา อายุ 35 ปีลูกชายให้สัมภาษณ์ว่า แม่ของตนเข้ามารับการรักษาตัวด้วยอาการเจ็บหัวเข่าตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเอ็นหัวเข่าขาด พอมารักษาก็มีอาการแน่นหน้าอกและมีอาการทรุดลง ตอนแรกทีมแพทย์ก็หาอาการไม่พบ แต่พอทราบประวัติทำให้ทราบว่าแม่เสียชีวิตจากอาการไตวาย เพราะกินยาชุดต่อเนื่องมาได้ 2 ปี ส่วนที่ครอบครัวตัดสินใจบริจาคอวัยวะ เพราะเป็นเจตนารมณ์ของผู้ตาย ตนเองเลยทำตามเพื่อหวังให้เป็นบุญกุศลไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยเรื่องบริจาคอวัยวะแม่เป็นคนสั่งเสียเอาไว้ก่อนจะเสียชีวิต ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Daily News